ohowowgood ธนาคารสินค้า ยินดีต้อนรับ ขออนุญาตแนะนำสิ่งดีๆในวันนี้ เหรียญพลังงาน ควันตัมแพนเด่น เพื่อสุขภาพที่ดี กระฉับกระเฉง มีชีวิตชีวา เพิ่มพลังงาน ปรับปรุง การไหลเวียนของโลหิต ปรับสมดุล พลังงานชีวภาพ ให้ไหลเวียนทั่วร่างกาย ด้วยการรักษาคลื่นความถี่ของพลังงานที่เหมาะสม เหรียญพลังงาน ควันตัมแพนเด่น ทำให้เซลล์เม็ดเลือดมีพลังงาน และลดการก่อกันของเม็ดเลือด ช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ป้องกันความดันโลหิตและคอเลสเตอรอลสูง รักษาความสมดุล ประสานพลังงานชีวภาพของร่างกาย ทำให้จิตใจสงบ มีจิตใจแน่วแน่ และมีสมาธิมากขึ้น และยังปกป้องอันตรายจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เช่นคลื่นจากมือถือ บรรเทาอาการเมื่อยล้า ลดอาการภูมิแพ้ ทำให้ร่างกายมีพลัง ทนทาน และแข็งแรง คงความเป็นหนุ่มสาวที่ยืนยาว ในด้านความรู้ด้านการแพทย์พลังงาน ร่างกายของมนุษย์ซึ่งประกอบด้วย โครงสร้างทางกายภาพและองค์ประกอบทางเคมี และจะมีสนามพลังงานที่เรียกว่าสนามพลังงานชีวภาพ ที่มีความสำคัญต่อชีวิตหรือที่จีนเรียกว่าชี เป็นพลังงานที่ทำให้ร่างกายและจิตใจมีสุขภาพดี กระฉับกระเฉง มีชีวิตชีวา หลักการทำงานและองค์ประกอบของเหรียญพลังงาน ควันตัมแพนเด่น ปล่อยรังสีไฟอินฟราเรด เพิ่มการไหลเวียนของเหลวและโลหิตในร่างกาย อีกทั้งยังประกอบไปด้วยเจอร์เมเนียม ปล่อยพลังสเกลลาร์และไอออนลบ ปรับสมดุลสนามพลังงานชีวภาพให้ไหลเวียนทั่วร่างกาย รูปแบบลักษณะและวิธีใช้ เป็นเหรียญวงกลม ขนาด สี่คูณสี่ เซนติเมตร สวมเป็นสร้อย ใช้แทนจี้ คล้องคอ และอาจนำไปวางหรือห้อยตามส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น หน้าผาก ท้อง หรือใส่เหรียญในถุงเท้า แล้วสวมถุงเท้า ให้เหรียญอยู่ใต้ฝ่าเท้าก่อนเข้านอน หรือใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกง ใกล้อวัยวะเพศชายหรือหญิง ทำให้การหมุนเวียนโลหิตบริเวณอวัยวะส่วนนั้นๆดีขึ้น หรือที่หลายคนเรียกว่าเหรียญพลังงาน shockwave หลักการใกล้เคียงกับการทำ shockwave ในคลินิกเพศชาย หรือวางไว้ในตู้เย็นจะทำให้อาหารสดได้ยาวนานขึ้น สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อผู้แชร์ลิงก์นี้ให้คุณ